อันดับเริ่มต้นได้ยัง
อันนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่การกรอก แบบฟอร์มศุลกากรนะครับ
แล้วก็ตัวนี้ชอช้างเนาะ
ช้าง
แล้วก็พอสำเภาบ่
นะคะ
โตอยู่ไสแล้วเนาะ
อ๋อ
บ่แม่น
เออต้องขึ้นไปชิปป่ะเออ
ตัวนี้
เออตัวนี้
โอเคแล้วก็ตามด้วยตัวเลข
นะคะ
สองเจ็ดแปดเจ็ดถ้ามาแถวสองแม่นจะกดตัวนี้
ค่ะ
มันจะมีปุ่มค้นหาที่สองอันนี้แล้วแล้วก็จะกดค้นหาแล้วมันก็จะขึ้นข้อมูลให้แต่มื้อนี้เราจะลงทะเบียนเป็นรถส่วนบุคคล
อ่า อ่า อ่า
รถหยัง
รถเก๋ง
รถเก๋ง
ประเทศ
ใช่
อ่า
สี
สองพันเจ็ด
สีเทาเนาะ
ค่ะ
ไปเกร
สี
สีน้ำสีอันนั้นสีสีเทาสีบรอนซ์เงิน
บอลเงิน
บรอนซ์เงินเนาะ
แม่น
แต่ว่าเป็นสีเทา ยี่ห้อโตโยต้า
นี่ตัวรถเหรอ นี่บ่
ฮะ
นี่บ่รถเหรอ
แม่นรถเรา
ค่ะคันนี้
อืม
ขี่เข้าไปฟังขี่เข้าไปเลนกลางมันกิน
แมน
แม่น
เออจังหวะตอนเราขี่รถตอนเรา
มาครั้งแรก
เออ
อืมไม่รู้
มาเพิ่นน่ะ
มาเทื่อแรก
เออ
ตอนเราขี่รถไปสวนกับเราอยู่บ่ใจตอน
มาเทื่อหน้านึงมันจะจอดอยู่หั่นเพิ่นบ่ให้เข้ามันจอดอยู่นอก
มาทุกครั้งต้องมาลงตรงนี้ก่อนใช่ไหม
อืม
แม่นละ
แม่นมาแถวหน้าจะแม่นจะติดแต่สองอย่าง
อ๋อ
เลขที่พาหนะกับทะเบียนพาหนะ
โอ้โอเค
นี่ครับ ท่านผู้ชมครับศึกษาเอานะครับ เพราะว่าขั้นตอนก็
คือเลขที่เครื่องยนต์ใช่ไหม
แม่น
เยอะอยู่นะครับ
อ๋อ
อันนี้ตัวถัง
อืม
มาจะมีจะมีแต่ตัวนี้ตัวนี้เลย
นี่ตัวถังด้วยอืม
โดย มาแถวสองมันจะสบายกว่านี้
อ๋อต้องกรอกก่อน
S 4
ครั้งแรกจะกรอกเอกสารหรือว่าลงทะเบียนค่อนข้างยุ่งยากหน่อยนะครับ พอดีได้ผู้สาวใจดี
แล้วก็
ผู้สาวคนสวยใจดีครับ
ห้องเฮง
เลย
ใส่ซีซีหรือเฮงมาเอา
บอกเอกสารให้
ใช่ใช่ใช่
เฮงมา
อืม
หนึ่ง
ให้มันเป็นตัวเลขนะบางบางที่นะมันก็จะใช้ศูนย์ศูนย์ไป
หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์แต่ก็จะกดเพิ่มปีผลิตสองศูนย์ศูนย์เจ็ดแต่ก็จะกดถัดไปแต่มื้อนี้เขาจะกรอกใหม่เบิดมันจะเป็นแบบนี้
สอง
แต่มาเที่ยวหนามันจะออกมาแบบนี้ให้เลยถ้ากดปุ่มค้นหาตัวนี้
อืม
อ๋อ
โอเคถ้ากดถัดไปเป็น border pass บ่หรือว่าเป็นพาสปอร์ต
border pass
โอเคเอา border pass ของคนขับ
เอาของคนขับหรือว่าเจ้าของรถ
โดย อ่านเอาของคนขับก็ได้ โดยมื้อนี้เรามาเที่ยวหนาแม่นเขาจะกรอกตัวนี้ใส่ให้กรอกเลขบัตรประจำตัวถ้าเป็น border pass มา มันจึงเอิ้นข้อมูลเก่าขึ้นได้ แต่ถ้าจะใส่ตัวเลขตัวนี้มันจะได้กรอกใหม่ตลอด กดใส่หนังสือผ่านแดน
หนังสือผ่านแดน
แต่ก็ เลขที่หนังสือผ่านแดน
เลขที่หนังสือผ่านแดน
แต่เราจะกรอกเป็นน่ะเลขบัตรประจำตัวเอา มันจึงเอิ้นข้อมูลเก่ามาได้
อ๋อเราต้อง
โดย
กรอกบัตรประชาหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ
อืม
จึงเรียกข้อมูลเก่ามาได้
แต่ก็จะกดตรงนี้ แต่มันก็จะขึ้นมาให้แต่มื้อนี้เรายังบ่ทันได้ลงหยัง
อ๋อ
สามกลุ่มนี้ สมุทรปราการ
นี่ครับ รถรอข้ามฝั่งแดนอยู่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะได้
ไปแล้วแต่เที่ยวที่สองจะมีมีแต่ต้องกดที่ตัวเลขอันบัตรประจำตัวแล้วกดค้นหา มันก็จะเอิ้นขึ้นมาถ้าพาสปอร์ตคือกันพาสปอร์ตกับเลขที่ของพาสปอร์ต
อืม
โอเคเราเดี๋ยวถัดไป แต่ตัวนี้ที่อยู่ในประเทศลาวเขาจะใส่เป็นสะหวันนะเขตสะหวันนะเขตวัตถุประสงค์แม่นท่องเที่ยว แล้วเราก็กดถัดไป แต่กับกวดเบิ่งคืนว่าแม่นชื่อเราบ่เลขทะเบียนถ้ามันถูกแล้วเราจึงกดยืนยันตกลง แล้วก็กดพิมพ์ มันก็จะออกเป็นบิลนี้มาให้
นี่ครับ เราก็ได้แบบนี้ขึ้นมานะ
ทีนี้เราก็ไปได้เลย
แม่
ครับ
ลงคนเดียวใช่ไหม
เอา เอาตัวนี้กับตัวนี้ไปตู้เบอร์สี่ไปชำระเงินอยู่หัน
อันนี้ อันนี้กับ
อ๋อ
บ่บ่
กับสีม่วง
เอาแต่นี่กับนี่สองอย่าง
อ๋อ
อ๋อ
โดย
ก็เอาสองอย่าง
ไปพร้อมกันเลยกับเรา
ตัวนี้นะครับ
อ๋ออันนี้
แม่
คือหนังสือ
ตัวนี้จะมีแต่ตำรวจแต่กับเวลากรอก
อืม
ไปยื่นที่ตู้เบอร์สี่นะครับ เพื่อชำระเงิน
โอ้ใจดีว่ะ
โอเคครับ
เออน้องใจดีมากเลย